สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะครับ3คู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจอย่างนี้รวมไปถึงกลุ่มแรกที่ขึ้นหน้าจอก็ add กันไปได้เลยนะครับวันนี้ค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับพรีเมียร์ลีกกลับมาเล่นแล้วนะอ่ะเราไปดูกันเลยนะครับคู่แรกนะครับ6โมงเย็นครับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับอันดับ11คาร์ดิฟซิตี้เปิดบ้านพบรองจากฝูงลีดส์ยูไนเต็ดนะครับคาร์ดิฟนี่กลับมาเตะเกมแรกเช่นเดียวกันกับลีดส์นะครับพักไปทั้งสิ้นเนี่ย3เดือน1สัปดาห์นะ head to head 5เกมหลังสุดที่พบกันครับลีดส์ชนะ1เสมอ1แพ้คาร์ดิฟไป3นัดนะครับตัวผู้เล่นครับคาร์ดิฟซิตี้วันนี้ใช้ลีเปลเตียครับโจรอลส์และลีทอมลินนะครับส่วนลีดส์มีลุคไอลิงครับคาวินฟิลิปและแพทริกแบมฟอร์ดศูนย์หน้าตัวเก่งของพวกเขานะคู่นี้ลีดส์บุกไปบังคับชนะ1สกอร์ครับแฟนๆเฮ 50% สกอร์ขาดกว่านั้นเฮ 100% ซึ่งดูแล้วพวกเขาดูดีกว่าคาร์ดิฟนะจะได้มาว่าโอกาสลุ้นเลื่อนชั้นแบบอัตโนมัติอยู่ในมือของพวกเขาเองแค่เก็บ3แต้มไปเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นดูแล้ววันนี้1ประตูน่าจะมีลุ้นสกอร์ขาดยิ้มกว้างๆกันกันละกันมองไปที่ลีดส์ยูไนเต็ดครับ 2 ทุ่มครึ่งนะครับบอลลีกา2เยอรมันครับอันดับ16คาสลูครับเปิดบ้านพบจ่าฝูงและแชมป์อย่างอาร์เมเนียบิเลเฟลนะครับคาสลูนี่ restart กลับมา5นัดหลังสุดในชนะ1เสมอ2แพ้2ครับส่วนบิเลเฟลไม่แพ้ใครเลยชนะ3เสมอ2การเจอกันโดยตรง5เกมครับเท่ากันเลยครับชนะฝั่งละ1และเสมอไป3เกมนะครับตัวผู้เล่นครับคาสลูนี่ใช้ไดเนกอร์ดอนครับมาวินวานิเชกแล้วก็ฟิลิปฮอฟแมนนะครับส่วนบิเลเฟลครับมีอามอสไพเพอร์มาเซลฮาเทลและศูนย์หน้าตัวเก่งฟาเบียนโคลสนะครับคู่นี้บิเลเฟลบุกไปแค่ชนะครับทุกอย่างโอเคเลยนะแต่ถ้าเสมอนี่ไหลซุด1ข้างซื้อดำดูแล้วคาสลูหนีตายก็จริงครับแต่บิเลเฟลดูดีกว่าชัดเจนวันนี้1ประตูเบียดเบียดก็เพียงพอแล้วมองทีมเยือนครับอาร์เมเนียบิเลเฟลครับ ปิดท้ายพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ 4 ทุ่ม 15 นาทีครับรองบ๊วยแอสตันวิลล่าครับพบกับเชลซีอันดับ4นะวิลล่านี่ restart กลับมาเสมอกับเชฟยูมา 0-0 นะครับส่วนเชลซีนี่คือนัดแรกของพวกเขานะเกมแรกที่เจอกันซีซั่นนี้ครับเชลซีชนะ 2-1 ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับตัวผู้เล่นครับวิลล่าใช้ทาร์มิงส์ครับคอนเนอร์ฮูริฮาและแจ็คกรีลิตส่วนเชลซีมีอันโตนิโอ รูดิเกอร์ครับเมสันเมาส์และโอลิเวียชิรูนะคู่นี้เชลซีบังคับชนะ1สกอร์แฟนๆเสมอตัวนะครับต้อง2สกอร์ขึ้นไปถึงจะเฮได้ซึ่งดูแล้วพวกเขาดูดีกว่าวิลล่าชัดเจนครับ1ประตูน่าจะมีลุ้นสกอร์ขาดเพื่อรอยยิ้มของพวกคุณก็แล้วกันนะมองไปที่เชลซีครับสรุป3ทีมเจ๊ดำคลำเป้านะครับคือวันที่แบบนี้ครับลีดส์ยูไนเต็ดอาร์เมเนียบิเลเฟลและเชลซีนะครับฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแหละที่อยู่หน้าจอ add ไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ